สวัสดีครับ พบกับ Channel Thai Basketball Academy นะครับ ก็วันนี้มี Playbook สวยๆ มาให้ดูกันนะครับ เวลาน้องๆดูบาสเนี่ยจะได้ดูรู้เรื่องนะครับ แล้วก็ดูสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเป็น play อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคครับ ก็ play ที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เป็นของทีมชิคาโกบูลนะครับ ก็เป็น play ที่ เห็นได้บ่อยๆ แล้วก็เป็นที่ยอดนิยมนะครับ ก็คือ Double Stack นะครับ แล้วก็เป็นการสกรีน 2 ชั้นนั่นเองนะครับ อย่างในภาพนะครับก็คือ จะเป็นไดอะแกรมนะครับ และทางซ้ายจะเป็น ตัวอย่างนะครับ ก็ไดอะแกรมก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือ point guard นะครับ เราจะเลี้ยงมาทาง ด้านใดด้านหนึ่งของสนามนะครับ อย่างในกรณีนี้คือเขายืนทางขวานะครับเขาเลี้ยงบอลมา แล้วไม่ได้ยืนอยู่ในตำแหน่งที่เหนือเส้น3คะแนนเลยนะ ยืนแบบเกือบครึ่งสนามเลยนะครับ ยืนขนาดนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็จังหวะเนี้ยให้3คนแถวบนนะครับ เห็นไหม1 2 และ3นะครับ เนี่ยคนที่จะเล่นเนี่ยไปยืนปักอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ3คนแถวบนนะครับ ยืนเรียงแล้วก็เดินเป็นแนวเข้าหาผู้เล่นเบอร์3นะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นแซคลาวีนนะครับ แล้วก็เดมาเดโรซานเป็นคนส่งนะ ส่วนเบอร์4เนี่ยครับจะเป็นคนเปิดพื้นที่นะครับ โดยการวิ่งพาตัวประกบนะครับ อย่างเทรยังเนี่ยออกไปทางมุมที่อย่าไปยุ่งกับเขานะครับ บอกมานี่มานี่มานี่ตามฉันมานี่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยจะให้เบอร์1และเบอร์5นะครับ ทำการสกรีน2ชั้นนะครับ double stack ให้เบอร์3ออกมารับบอลเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิง หรือจะข้ามเข้าไปหาห่วงนะครับจังหวะที่เขาข้ามเข้าไปเนี่ยถ้าตัวตรงเนี้ยที่เบอร์4ลากพาไปเนี่ยเข้ามาช่วยหดมาช่วยเขา เบอร์3ที่รับบอลข้ามเข้าไป ก็สามารถ kick out ออกมาให้เบอร์4ตรงนี้ยิงได้นะครับ ให้ลองดู จังหวะการเล่นนะครับ เห็นไหมครับพัดไปแล้วคัดไปแล้วนะครับแซกลาวินได้1ชั้น2ชั้นนะครับ แล้วก็ ชูตนะครับ แค่นี้เลยง่ายๆนะครับ เป็น ท่ามาตรฐานนะครับสำหรับ บาส NBA เลยนะครับ ก็คือ อยู่มุมนะครับ ยืนอยู่ตรงมุมแล้วก็ฉีกมาเอา มีได้สกรีน2ชั้น นะครับ ฉีกมาเอาแบบนี้เลยนะ โคตรง่ายนะครับ แต่ว่าเหมาะสำหรับ การเล่นแบบ man to man นะครับ ถ้าเจอบาสโซน play แบบนี้อาจจะไม่ execute นะครับ ก็คืออาจจะทำไม่สำเร็จก็ได้นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ play แรกของเรานะครับ ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของการประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ทาง ผมก็กำลังมองหานะครับ ผู้เล่น ที่จะเข้ามาร่วมทีมนะครับ โดยเฉพาะตำแหน่ง Center นะครับ ใครที่ สนใจนะครับ ก็ทักทายเข้ามานะครับ อยากได้สักคนที่สูงแบบ 190 นะครับขึ้นนะครับ ทักทายเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรานัด try out กันนะครับ ว่า คุณพอที่จะ เล่นได้ไหมนะครับ แล้วก็ มีความสามารถพอหรือเปล่านะครับ อะไรอย่างนี้นะ ก็ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ถ้าใครมีเพื่อนนะครับ ที่อยากจะลอง try out ดูนะครับ อยากจะลองทดสอบฝีมือนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ เอาไม่เกินอายุ25 26นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ที่จะมา ทดสอบฝีมือนะครับสำหรับ ผู้เล่นนะครับ แล้วก็ขอตำแหน่ง 4 กับ 5 เป็นหลักนะครับ 1 2 3 นี่ผมมีแล้วนะครับ ผมได้เต็มโควต้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมขาดตำแหน่ง 4 ตำแหน่ง 5 นะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆน้องๆด้วยนะครับ ที่ตำแหน่ง 1 2 3 นี่ เราได้ครบแล้วนะครับ ต้องการแค่ 4 กับ 5 นะ ใครสนใจก็ทักมานะครับ ติดต่อมาได้ที่อีเมลลิงก์ข้างล่างนะครับ หรือ Discord ในห้องนี้ครับ ได้หมดนะครับ